สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda อีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่การลาขากางเกงอยู่นะคะทุกคน เปลี่ยนสีค่ะ จากสีดำมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินแล้วก็มีลายแถบสีขาวค่ะ เวลาเราจะลานะคะ เขากำหนดให้ลาอยู่บนแถบสีขาวเนาะ ก็ต้องวิ่งตามขอบสีขาวไปค่ะ ห้ามออกไปที่สีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าจะไม่สวยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็ยังอยู่ที่การทำกางเกงนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ที่การทำกางเกงอยู่ ตอนนี้ออเดอร์กางเกงเยอะมากค่ะ ก็ทำกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ ทำงานดีก็มีงานทำตลอดจ้า ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่แวะเข้ามาดู มาค่ะ มาช่วยกันลากางเกงนะคะ มาทำงานด้วยกันค่ะก็เวลาลาเราก็ทำบล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ติดบล็อกไว้ ติดเอากาวสองหน้าติดไว้นะคะ ทำเป็นบล็อกกั้นค่ะ กั้นไม่ให้มันพับใหญ่เกินไปนะคะ ก็มือใหม่หัดเย็บ ทำไปก็หัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะฝนตกอากาศเปลี่ยนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
อืม
ตัดขี้ด้ายออกก่อนนะคะ ขี้ด้ายที่ตอนเริ่มต้นมันจะมีขี้ด้ายอยู่ยาวๆ แล้วก็ตัดออกก่อน
หน้า หน้าไปปี
เพื่อที่จะได้ไม่เย็บทับนะคะ
น้
เย็บทับตรงขี้ด้าย เพราะว่าตอนที่เราเย็บมาถึงตรงรอยต่อเราต้องเย็บทับไปเลย เพื่อให้ด้ายแน่นนะคะดูเพลินๆค่ะทุกคน คนทำก็ทำเพลินๆ ใครที่เป็นช่างเย็บผ้านะคะ มีวิธีไหนที่ดีๆกว่านี้ก็แนะนำด้วยนะคะ ทำที่จะทำได้เร็วๆ ประหยัดเวลานะคะ ก็ทำไปดูไปค่ะ พับแล้วก็ยกขึ้นมาดูด้วย เพราะว่า เพราะว่าการที่เราลาลาเข้าจากลานะคะ เราจะคว่ำผ้าลงเนาะ เราจะมองไม่เห็นชายผ้าข้างล่างว่ามันจะเย็บโดนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยยกขึ้นมาดูค่ะ ยกขึ้นมาดูแล้วก็จับให้มันได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ถึงจะเหยียบจักรลงไป ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้